สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะ อยู่กับเกม Roblox map ที่ชื่อว่า Escape the Hotel Obby นะคะ มันจะเป็น map ที่ให้เราหนีออกจากโรงแรมนะคะ เราไปเริ่มเล่นกันเลย ดูซิว่ามันจะยาก สนุก หรือว่าง่าย เราไปลองเล่นกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน map แล้วนะคะ ตอนนี้คือเงียบมากเลย เราจะเพิ่มเสียงก่อน ตอนนี้คือเงียบเหงา เงียบเหงามากเลยแกทุกคน เราก็จะเพิ่มเสียงประมาณนี้ แล้วมันจะมีให้เราเก็บอันฟ้าๆนะคะ เราก็เก็บเลย อันนี้สามารถเอาไปซื้อของได้นะคะ วงเล็บมัง <laughs> วงเล็บมังด้วย มังก็มีเด้อ ตรงนี้เราก็จะออกไปไหนมาไหนได้นะคะ แต่อย่าโดดลงไปข้างล่างนะ โดดแล้วก็จะตายนะคะทุกคน อู้ อะไรเนี่ย ผู้จัดการได้ไปเอ็ม ได้ไปแมท อ๋อ ผู้จัดการบ้า ผู้จัดการบ้าไปแล้ว และล็อกพวกเราทุกคนในโรงแรมก็คือขังพวกเราทุกคนในโรงแรม โอ้โห ผู้จัดการโหดร้ายจัง อุ้ย <laughs> ผู้จัดการโหดร้ายจังเลย อันนี้ให้เราขึ้นท่อ อ๋อ ต้องกดปุ่ม กดปุ่มสองปุ่มนี้เพื่อเปิดท่อนะคะ แล้วก็ปีนไปเลย อุ๊ย นี่เราก็จะเก็บไอ้ใบฟ้าๆไปด้วยนะคะ เขาวงกตหรือเปล่า หรือว่าไม่ใช่ หรือว่าใช่ ไม่ใช่มั้ง อุ๊ย ข้างล่าง ข้างล่างมันเลเซอร์เยอะจังเลยนะ ทำไมมันต้องมีเลเซอร์ด้วยอะข้างล่าง โจ๊ะ อุ๊ย ท่ากระโดดเท่มาก โจ๊ะ โจ๊ะ โอ้ย จะผ่านไหมเนี่ย โจ๊ะ โจ๊ะ โอเค เราผ่านได้มาแบบ easy เลยค่ะทุกคน ก็คือมันง่ายมาก มั้ง <laughs> อุ้ย ง่ายมากเลยค่ะทุกคน รู้สึกว่าพื้นมันลื่นๆนะทุกคน พื้นมันลื่นแปลกๆ อันนี้ก็เขาให้เราโดดตามท่อไปตรงนี้คือเคยเล่นมาก่อนแล้ว อุ๊ย เป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่ตกนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะบอกเลยให้ฟังทุกคน ตอนนี้ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ตรงนี้นะคะ ที่เราเคยแอบเล่นมาก่อน แล้วตกทุกทีเลยนะคะ แบบตกไปแบบขึ้นหนึ่งขึ้นสองมันก็ตกเลยอะ ตกแบบไม่รู้สาเหตุอยู่ดีก็ตก จะบอกว่าแมปนี้ง่ายมากนะคะทุกคน ใครอยากเล่นก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ จึ๊บจึ๊บ โอเค เนี่ยมันลื่นอะ เอื้อ อุ้ยมีเอฟเฟกต์การตกด้วย เอฟเฟกต์การตก แล้วก็จะกระโดดตาม โอ๊ยตกอีกแล้ว บอกแล้วเราไม่ได้เก่ง obby นะคะทุกคน เราไม่ได้เก่ง obby คือ I am ไม่ได้เก่ง obby ก็เลยตกเยอะหน่อย มันจะตกเยอะเกินไปแล้วนะ เราต้องใช้วิชา วิชาลับ วิชาลับของเราก็คือออกจากแมปไปเลยค่ะ ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น เพราะมันยากเกินไป ไหนบอกตอนแรกบอกง่ายมาก ง่าย โคตรง่ายเลย ง่ายมาก อุ้ย อุ้ยมีเลเซอร์ด้วย เราจะผ่านยังไงนะทุกคนนะ ต้องให้เลเซอร์ลงไปข้างล่างแล้วค่อย อื้อ ทึม โอเค อือหือ จุกท่ากระโดดแบบนี้เท่มาก โชะ โชะ ดูซิว่าเราจะตายเมื่อไหร่ เราเป็นสายเอาตังค์ ก็ต้องเอาตังค์นั้น ตรงนี้ทุกคนอย่าเชื่อมันนะคะ ลงไม่ได้นะ ลงปุ๊บตายปั๊บให้เรามาประตูนี้แทนนะคะ นี่ แล้วก็อย่าเผลอปีนลงไปข้างล่างอ่ะ ไม่งั้นก็ตุย อันนี้เราห้ามโดนควันควันที่มันออกมาจากท่อระบายอากาศใช่ไหม นะ <laughs> นั่นแหละเหมือนกัน เราห้ามโดนค่ะ อุ้ย เกือบแล้ว โอ้ผ่านหน้าไป ชึ เกือบแล้ว เกือบอีกเฉียวไปจมูกเลย ตรงนั้นมีอีกอันนึง อุ้ย เออ ไม่นะ มีจมน้ำตายด้วยเหรอ เพิ่งรู้ เล่นมาสิบปีแล้วเพิ่งรู้ มีจมน้ำตายด้วย โอเค เราจะรอให้น้ำไปก่อนแล้วค่อยตามนะคะ เน่ อุ๊ย อุ๊ย แล้วมาอยู่ที่ไหนเนี่ย มันจะเป็นชั้นใต้ดินที่มีสารเคมีอยู่กับ <laughs> แล้วเราจะทำไงดี ห้อง boiler อะไรคือ boiler ดูเหมือนว่าเราจะมาถึงห้อง boiler แล้วคืออะไรอะ boiler <laughs> อาจจะเป็นชื่อสารเคมีชนิดหนึ่ง นะ ไอแผ่นน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยนะคะ ถ้าเราเหยียบแล้วให้เรารีบไปเลยนะ เพราะว่ามันจะสั่นแล้วมันก็จะตก ใช่ เพราะเราเคยเล่นมาแล้ว <laughs> ซึ่งเราก็จะรู้นะแกบางอย่างเราก็ไม่ค่อยรู้ อย่างเช่นตกน้ำตาย อันนี้เรามีวิธีโกงนะคะทุกคน ก็คือไต่ไปตามนี้เลย นี่ นี่แหละรอดแล้ว นี่เป็นไง โคตรง่าย เราก็ไต่ตามนี้ไปเลยนะคะ ถ้าเราเจออะไรแปลกๆก็ต่อยตามนั้นไปก่อน ต่อยตามนั้นไปก่อน ช่วงนี้ลิ้นเป็นอะไรไม่รู้นะคะทุกคน ชอบแบบพูดไต่เป็นต่อย กินเป็นอิน อะไรไม่รู้ อันนี้เราก็จะไต่ตามท่อไปนะคะทุกคน แล้วก็จะเจอกับประตูสีอะไรนี้ ไม่รู้เข้าไปก่อน อุ๊ย มันอยู่ที่ไหนเราอยู่ชั้นลาวา โรงแรมนี้มันมีกี่ชั้นเนี่ย มีชั้นอะไรบ้างอะ เออ ห้ามตกลาวาไหม ฮะ เมื่อกี้ <laughs> ห้ามตก ห้ามตกลาวานะคะทุกคน ไม่งั้นเราก็จะกลายเป็นคน คนชุบแป้งทอด อร่อยเลย อันนี้ต้องค่อยๆเดินนะคะ เพราะว่าทางมันแคบ นี่ก็กระโดด กระโดดไปเลย เฮ้ย เมื่อกี้เกือบตกแล้ว กระโดด กระโดด กระโดดจนกว่าจะถึงเส้นชัยนะคะ นี่จะมีไอ ไอบันไดสังกะสีนี่ก็ปีนขึ้นไปนะคะ บันไดสังกะสี ก็จะเจอบันไดเหล็กแล้วก็จุดเซฟ อันนี้ให้ double jump นะคะทุกคน <laughs> ให้ double jump กด spacebar สองที ถ้าใครเล่นในโทรศัพท์ก็กดปุ่มกระโดดสองที double jump นะ โอเค โอเค เรียบร้อยแล้วก็ผ่าน แบบ ง่ายดาย <laughs> อุ๊ย ตรงนี้มีนี่อยู่ ตอนนี้ได้มา เราได้การ์ดมา สี่สิบแปด อันแล้วนะคะ เป็นไง อันสุดยอด จะบอกว่าด่านนี้ ต้องใช้มุมมองนี้ ฮะ ก็เก็บนี้ด้วย โอเค คือด่านนี้ก็ยากเหมือนกันนะคะ ความยากก็ยากอยู่ แต่ก็ง่าย แต่ก็ยาก นะ มันก็ง่ายๆยากๆสลับกันไปนะคะทุกคน ด่านนี้ให้ปีนขึ้น แต่มันมีติดหัวด้วยอะ ไม่รู้ ติดหู <laughs> แต่มันมีติดหัวไม่รู้ว่าตรงไหนนะคะทุกคน แต่มันติดหัวอุ้ย แต่มันติดหัวนะคะทุกคน แต่มันไม่รู้ตรงไหน แต่มันติดหัวนะคะ น่าจะแถวๆนี้ เพราะมันมีที่กั้น อุ๊ย โอเค เราผ่านอย่าง เออ ไม่ ไม่โดนใช่ไหมเมื่อกี้ ไม่ใช่นะ ไม่โดนนะ มันไม่ใช่มันตายหลังนะ ไม่เอานะ จึ๊บ โอเค อันนี้เราก็จะเปิดลิฟต์นะคะ เราก็รอให้มันครบ ห้าขีดแล้วเราก็จะเข้าไปเลย นี่เราอยู่ในลิฟต์แล้วนะคะ เราก็จะรอ ลิฟต์ลงนะคะ อุ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่นะลิฟต์ อุ้ย อุ้ย เราตดกระเด็นเลย เรากระเด็นเลย ลิฟต์ทำเรากระเด็น เราตดกระเด็นเลยทุกคนเมื่อกี้ เราตดกระเด็นเลย เราก็จะปีนหาทางออกมาอีกรอบก็จะขึ้นไปชั้นเดิม อุ้ยติดหัว โอเค ตัวช่วยอย่างชิปล็อก ไม่มีไม่ได้แล้ว โอเค เราก็จะไต่ ไต่ไปตรงไหนอะ ตรงนี้ ไม่ใช่ ตรงนี้ โอเค เราก็จะเข้าท่อรอบที่ร้านนะคะทุกคน เข้าท่อรอบที่ร้าน เขาวงกตเนี่ย ไม่มีอะไรใช่ไหม เฮ้ย ตรงนั้นอะไรอ่ะ เราเป็นคนชอบเผือกนะคะ เราก็จะไปดู ตรงนั้นอะไรอ่ะ มันมีเหมือนก้อนเยะๆเลยอ่ะ สลามเหรอ นี่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ้าว <laughs> คุยไม่ได้ด้วย อืม เราควรจะลงไปดีไหมทุกคน อืม ลงไปไหม อุ๊ย ไม่แล้ว ยังไงก็ต้องลงมา <laughs> เมื่อกี้ เมื่อกี้เราเผลอตกลงมา แล้วก็ต้องไปต่อนะคะทุกคน ไปต่อ จึ๊บ คือตรงนี้เราแอบเล่นเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็ตกบ่อยเช่นเคยนะคะ จึ๊บ อืม โชะ เจ้าโอ้โหย อย่างง่าย อย่างง่ายเนาะ ง่าย อย่างง่ายเนาะ <laughs> ง่ายแล้วที่ตายมาคืออะไร <laughs> อย่างง่าย อย่างง่าย ง่ายมากเลย ง่าย โคตรง่ายเลย ง่ายมาก ง่าย อุ้ย เราไม่ได้เซฟเหรอ เสียใจ เฮ้อ เกือบแล้ว หรือว่าไม่มีจุดเซฟ หรือว่าเราไม่ได้เซฟวะ ต่อไปนี้เราจะตั้งใจเล่น เราจะไม่ พูดมากแล้ว <laughs> จะตั้งใจเล่นแล้ว อืม ของเงียบสักห้าสิบล้านนาทีนะคะ โอเค เราได้ผ่านเรียบร้อยเลยนะคะทุกคน เราก็จะ เนี่ยมันตกอีกแล้ว คืออะไร โอเค เราจะตัดไปตอนที่เรา กระโดดผ่านเลยแล้วกันนะคะ สาม สอง หนึ่ง ตัดภาพไปค่ะ โอเคค่ะ ทุกคน ตอนนี้เราก็ได้กระโดดผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ขาดไม่ได้คือจุดเซฟ ถ้าไม่ได้เซฟนี่คือต้องมาเริ่มใหม่นะคะทุกคน นี่เราก็จะมีหินย้อย อุ้ย เกือบแล้วไอ้เหี้ย ชึบ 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 โอเค เราก็ได้ ได้ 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 ผ่านเรียบร้อยแล้วนะ นี่ แล้วก็กดปุ่มเหมือนเดิม ลิฟต์เหมือนเดิม ลิฟต์พังอีกใช่ไหม รู้นะ ใช่ค่ะ ทุกคน ลิฟต์พังอีกแน่นอน หรือว่าไม่พัง อุ้ยไม่พัง ไม่กล้าไปเนี่ย มีอะไรไหมน่ะ ไม่กล้าไปอ่ะ จิ๊บ เฮ้ย มีแล้ว อุ้ย มีท่อ มุด มุดท่อรอบที่หนึ่งแสนล้าน เฮ้ยอิสระ ทุกคนเราออกมาจากโรงแรมแล้วนะคะ แต่เราต้องผ่านสมรสมรภูมิรบ สมรภูมิรบตรงนี้ไปก่อนนะคะทุกคน เพื่อไปถึงเส้นชัยและกลับบ้านเราอย่างปลอดภัย นี่เราก็จะรีบไปเลยนะคะ เดี๋ยวไม่ไม่ถึงไม่ถึงบ้าน <laughs> รีบปีนไต่บันไดขึ้นไปเลยนะคะทุกคน เราจะส่องข้างบนว่าว่าเส้นชัยอยู่ตรงไหนนะคะทุกคน โอ้ ไม่เห็นเลยอุ๊ย นี่ save นะคะ ตรงนี้มันดูได้ไหมอะอย่าเสี่ยงเลยค่ะทุกคน อันนี้ให้เรามาแตะ แตะตรงนี้นะคะ เขาจะได้เอารถเข็นมา <laughs> นี่แล้วก็นั่งไปเลย นี่ แล้วก็จะไล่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 อุ้ยเส้นชัย ไหนบ้านแล้วอะไม่พี่ อุ้ย <laughs> นี่ save ไปเลยค่ะ แล้วก็ป้าเก็บ โอเค ทุกคนเรารอดแล้วเรามาหาของเล่นแถวนี้ก่อนนะคะ ทุกคนเราค่อยปิดคลิป แต่ละอย่างต้องเสียสิบบาทเพราะฉะนั้นซื้อได้แค่แปดอย่าง แล้วคือตายปุ๊บมันก็จะหายไปเลย คุ้มไหม ซื้อนี่ดีกว่าดูมีประโยชน์ เกิดไม่เห็นใช่ไหม ดูสิไอเหลือแต่ผม เห็นไอไหม ยูเห็นไอไหม ถ้ายูไม่เห็นบอกไม่เห็น มันล่องหนแหละทุกคน แต่มันเหลือผมแว่นตาหนังสือไอปีกนกตรงเนี้ย แล้วก็กระเป๋า ก็สร้อย โอ้โห มันล่องแต่ตัวไม่ล่องอ c เซสซอรี่ผม คืออะไรอะพี่ มันไม่ล่องอ c เซสซอรี่ผม แล้วก็กลับมาแล้ว ใช้แค่ครั้งเดียว ไม่คุ้มเลย มันก็ซื้อไม่ได้อีกด้วย ดีเนาะ ปิดคลิปแบบไม่คุ้มเลยอะ เนี่ยมันซื้อได้แค่ครั้งเดียวอะไม่อะ ใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง NUMMO OK ด้วยนะคะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน เครื่องทำไมมันซื้อได้แค่อันเดียว มันไม่ซื้อให้แล้วอ่ะ